โรงเรียนอนุบาลวณลักษณ์ของเรา เป็นโรงเรียนแห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้นำหลักสูตร Kinder Music จากสหรัฐอเมริกา เข้ามาบูรณาการกับการเรียนวิถีวณลักษณ์ตั้งแต่ปี 2556 เพื่อช่วยให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษา และยังสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเซลล์สมอง ผ่านเสียงดนตรีและการเคลื่อนไหว สามารถพัฒนาทักษะทางด้านสังคม ผ่านกิจกรรมกลุ่มร่วมกับเพื่อนๆ ได้ และนอกจากนี้เด็กๆ จะได้เล่นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องทำจังหวะ หรือ percussion ทั้งที่มีระดับเสียงและไม่มีระดับเสียงที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้เด็กๆ ใช้มือน้อยๆ จับเครื่องดนตรี สร้างจังหวะ ร้องเพลง และเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆ กัน ปูพื้นฐานในการเรียนเครื่องดนตรีในอนาคตได้อีกด้วย ปัจจุบันมีบางสถาบันเริ่มนำหลักสูตรนี้มาใช้เป็นหลักสูตรเสริม และเป็นกิจกรรมเพิ่มนอกเวลาในราคาค่อนข้างสูง เด็กๆ วณลักษณ์ของเรานำสมัยก่อนใครๆ มาหลายปีแล้วนะครับ รู้กันหรือยัง